เจ้าป่าเจ้าเขาเป็นใจให้เราหรือเปล่า
ให้เราได้เดินเที่ยวกันแบบสนุกๆใช่ไหมครับ ให้เราได้เห็นความสวยงามของภูสอยดาวจริงๆอะไรเงี้ยครับ
โรแมนติกไหมบรรยากาศที่เรา
ก็โชคดี ก็สวยงามครับสวยงามมาก
หมายถึงธรรมชาติหรือว่าคนร่วม
ธรรมชาติครับธรรมชาติสวยงามด้วยครับ
แต่พี่เฟยเขาก็จัดทริปให้เราได้เจอเพื่อนใหม่ บ่อยขึ้นเนาะ
เนี่ยใช่ครับใช่จัดทริปให้เจอเพื่อนใหม่บ่อยขึ้น
เออ เออ
หน้าตาถามดูกุ้มกิ่มมากถามยังถามไม่เสร็จเลยยิ้มซะแล้ว
เออ
ครับ
อ่ะแล้วเป็นยังไงกับก้อยนี่เป็นยังไง
เออเห็นมีการแบบว่าช่วยเหลือด้วยว่าสไลด์โคลนกันแบบ
เออ
เออ
เฮ้ยผมไม่มีนะไม่มีสไลด์โคลนไปทางนี้ไม่มีใครต้องขาเรือโคลนทั้งนั้นครับ
เออแต่เขาก็ชงให้เราแบบเออประคองประคองประคองอะไรอย่างงี้
อย่าเรียกว่าชงเลยครับเรียกว่าดูแลกัน
อ่า
ดูแลกันครับเพราะว่าตอนแรก เวลาเดินขึ้นไปครับก้อยแบกเองด้วยแบกเองส่วนหนึ่งแต่มันเดี๋ยวมันจะมีคอนเทนต์อันแรกเลยเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับแต่ว่าแบกเองขึ้นไปส่วนหนึ่งอะครับ ถ้ากระเป๋าเป้น้ำหนักมันไม่ได้ลงถูกต้องอะครับไม่ได้ลงตรงสะโพกตรงเนี้ยครับแล้วมันไปลงหลังเลยแล้วถ้ามันหนักมันล้างหลังเนี้ยมันไม่ได้ fitting เข้ากับ body ดีๆครับ มันหน้ามืดนะครับมันรัดตัวเลือดมันไม่ไปเลี้ยงแล้วมันก็จะหน่วงหลังปวดหลังอะไรเงี้ยก้อยเป็นช่วงครึ่งแรก แล้วก็เหมือนแบบก้อยบอกว่ามีช่วงนึงรู้สึกเลยว่าจะถอดใจแล้วถอดใจคือแบบอยากนั่งพักยาวๆเลยใครไหวเดินขึ้นไปก่อนเลยแต่สุดท้ายพอปรับแก้เอาของกระจายออกไปแบ่งให้คนอื่นบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ fitting เป้ใหม่อ่ะก็เดินต่อได้ก้อยก็ใจสู้มากครับ
เราก็เลยต้องเหมือนแบบประกบประกบดูแลก้อยเป็นพิเศษเนาะ
ก็จริงๆก็ค่อยๆดูแลกันไปคือไอ้ช่วงจังหวะที่เวลาคนถ่ายมาแล้วเห็นว่าผมเดินตามก้อยติดตลอดเลย
เออเออ
มันจะเป็นจังหวะสลับครับเดี๋ยวก็เป็นไอการเดี๋ยวผมก็เดินตามดีมเดี๋ยวก็เดินตามนัตตี้มันสลับกันอยู่อย่างนี้ครับ
เออเออ อันนี้อธิบายเองได้เลยเนาะไม่ได้ถามเลย
ใช่ครับใช้คำว่าเขาเลือกใช้ฟุตเนาะ
เออ
เออมันเป็นจังหวะอะไรมันเป็นจังหวะอะไรจังหวะตกหลุมรักหรือว่าจังหวะเดิน
จังหวะช่วยดันขึ้นครับเพราะว่าบางทีมันเป็น
อ่า
step แบบดันต่อเนื่องเขาเรียกว่าเวลาเจอเนินชันๆเขาเรียกช่วงดัน
ขอบคุณตัดต่อพี่ได้คิดดี
แล้วระหว่างเดินเราได้มีการพูดคุยกันเยอะขึ้นไหม
ช่วงขึ้นก็ถามตลอดว่าไหวไหมอะไรเงี้ยครับบอกให้จิบน้ำตลอดเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีพวกแบบ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไร พวกอิเล็กโทรไลต์พวกของที่มันต้องกินระหว่างทางพวกอินทผลัมพวกน้ำผึ้งพวกที่มันสามารถดูดพลังงานไปใช้ได้เลยเดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยครับก็จะมีแนะนำมีพักกินข้าว
เออ
จิบน้ำเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแล้วก้าวสั้นๆไอ้ที่บอกเห็นคุยกันนะคือบอกว่าถ้าก้าวยาวอ่ะยิ่งกล้ามเนื้อเรายืดยาวอ่ะครับมันยิ่งใช้พลังงานเยอะเราจะเหนื่อย heart rate มันจะพุ่งถ้าค่อยๆก้าวเหมือนลูกหาบอะครับแตะไปสั้นๆสั้นๆนะมันจะ work กว่า
อืมเหมือนเราดูแลเขาเต็มที่กว่าคนอื่น
ใช่ครับพี่
เหมือนเราดูแลเขาเต็มที่กว่าคนอื่นๆ
บอกทุกคนครับบอกทุกคนเลยครับใช่ครับ
อ่า <laughs> ไม่ได้เต็มที่กว่าใครใช่ไหม
ใช่ก้าวสั้นๆอะไรเงี้ยครับผมก็บอกหวานๆไป
<laughs>
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างพอจบแล้วเขารีวิวกับนักเดินป่าหน้าใหม่สามคนสามสาวยังไง
แล้วก้อยยังไง อืม
โห ผม happy มากนะครับทริปนี้คือผมให้ จริงๆผมให้ ผมให้9เลยเต็ม10 เดี๋ยวมันจะเวอร์ไปแต่ทุกคนให้คะแนนใกล้ๆกันเพราะว่า
อืม
ไอ้พวกเราผู้ชายทุกคนก็เกรงเขาไม่เคยมาเดินป่าแล้วก็ยังไม่เคยมาเดินป่าด้วยกันกับเราอะไรเงี้ยครับเวลาไปทริปพวกนี้ถ้าไม่สนิทกันจริงๆอะครับมันจะมีจุดสมกึกสมกักอยู่ว่ามันอยู่ได้ไหมเขาจะลำบากเกินไปไหมไอ้สิ่งที่เรา
ตัวเขากังวล
ปกติเทปก่อนผู้ชายมันนั่งอยู่ในเต็นท์กินข้าวนั่งกันเองคุยกันเองก็จะสนุกสนานคราวนี้มีผู้หญิงเข้ามาไอ้บทสนทนาความรุนแรงของความ
แล้ว soft ลง
หามอ่ะ มันจะมีมากไม่ได้อะไรเงี้ยครับเราก็กลัวจะไม่สนุกแต่ว่ามันก็เป็นอีกมูดนึงที่มันก็คุยเรื่องราวสนุกกันไปมีเกมให้เล่นข้างบน